สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ อาหารแลงนี่ครับ ลาบปลาครับ ลาบปลา ลาบปลาขาวนะลาบปลาเนาะ
อืม ปลาขาวปลาตะเพียนเนี่ย
ครับปลาขาวปลาตะเพียนครับลาบดิบนะครับนี่ครับสูตร บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ ส่วนตู่มันเขาเอามาต้มเนาะสาวอีสานเนาะ
อืมมีไข่ห้อง
มีไข่ก่อนครับคุณนะไข่ ตัวใหญ่เลยนะครับ สองตัวซื้อมาแต่เมื่อวานไปตลาดนัด
อืมเป็นตลาดนัด
เมื่อวานเอาไปตลาดนัดก็เหมือนเดิมครับ มะระขี้นก ต้ม แล้วก็ผักสลัดที่ซื้อมาตลาดตลาดนะครับกับบัดแตงซื้อมาตลาดตลาดนั่นเนาะ
อืมหวาน
แล้วนี่อย่างนี้ของสาวอีสาน
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มที่สาวอีสานเอาปลาอย่างก็ที่เรียก
ปลาซาบะ
ครับปลาไอ้ปลาซาบะอะไรที่บ่าวเหนือเรียกว่าปลาซาบีซาบีนะครับ มีพี่คนหนึ่งมัน เปิดเซลล์มาครับมันได้ก็ว่าปลาซาบีนะเนาะปลาซาบะเอามา มาทำปลาทู
เอามาเฮ็ดเออมาเฮ็ดเป็นปลาทูเค็ม
เอามาทำปลาทูเค็มครับ นี่ครับกับข้าวเหนียวเนาะเลยมานี่ นี่ครับมากินข้าวนมผมได้ครับ เดี๋ยวจะชิมลาบป่าให้ดูกันลาบป่าของบ่าวเหนือนะไม่นะ แต่สาวอีสานนี่บ่กล้ากินลาบป่าวะเนี่ยแค่จะกิน ต้มป่าครับปลาทูเค็มนะ ผมลองชิมดูครับ หวานอร่อยบ่ ตามสูตรผมเลยนะนี่ของอยู่เมืองนอกนะครับให้มันเหมือนมันเฮาก็ มันก็ขาดหน่อยนึงนะเนาะ
มันบ่มีต้นหอมผักชี
มันนะครับผมกำแบบนี้เลย มันน้ำลายไหล อือหือ
แซ่บบ่ กับกรุบกรับ
อืม มันกรอบ อือ หอม
มันหอมมี
หอมมีหอม กระเทียมเจียวหอมตะไคร้หอมมีตะไคร้ เอามากัดใส่
เก็ดปลา
เกล็ดป่า แล้วก็
เก็ดปลาทอดกรอบไป
อืม หอมไม่บอกแควน
อืม
มันจะหอมครับกินข้าวนี่ผมมีเลย ก็อร่อย
อืม
นี่นะ สาวอีสานไปคู่หน่อยนึงบอกแซ่บดิ
บัว
นี่สาวอีสานบอก
กินก่อนเลย เปิ่นก็มีปลาทูเค็มกับต้มปลากันหลายแล้ว
บอกเลยคำเดียวครับลาบหมูลาบวัวนี่สู้ไม่ได้เลยผมว่า
แซ่บหลาย
มัน มันหอม อืมครับ ผมตั้งกล้องเลย กินว่าหน้าวีนอกเลย อืม อืมลาบปลาก็ไอ้ต้มปลาก็โอ้โหผมว่าจังได้กลมพร้อม
มีทางหรอก มีแต่สิอ้วนหนักนะ
โอ้โห แซ่บครับ อร่อย เลิกงานมาสองคนสาวชันผมว่าแฟนโอ้บ่ได้อาบน้ำนะครับ ไปบังข้อกัน นี่เวลาก็ ทุ่ม
ทุ่มครัวทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งทุ่มสามสิบห้า ของเวลาเกาหลีนะครับ ระเบียบบ้านเขาก็ ห้าโมงครึ่ง
ประมาณนี้
เนาะ เนี่ยครับ ลาบปลาคั่วหมี่ กับพริกแห้งพ่อ ตะกี้ผมทายคลิปไปก่อนหน้านั้น พริกแห้งคั่วนี่ บ่ได้บ่ได้โรยข้างหน้าครับ
ถุงทอด
นี่สาวอีสานของแห้งทอดสาวอีสานโรยข้างหน้าให้ผม โรยเข้มแซ่บบ่
ไอ้ซิมพอแซ่บ
อืมแซ่บไหมอร่อย อืม มันกัดเลย
อืมแป๊บนึง
อืม อร่อย ไข่ปลา โอเคก็เลยมา ไข่ปลาครับ มันต้องน้ำพอเนาะ
อืม
โอ้เอานี่เอานี่คือบก แก้คาวกินไข่ปลา แม่นบ่
เอาเขาแล้ว
<laughs> กดเขียวเหมือนเดิมครับพี่น้องอยู่เกาหลีอาจจะนี่เนาะ สาวอีสานว่า แก้ข้าวบ่อยสิบ่อยากจะบ่อยากกินปลาแล้วว่าซั่น <laughs> เบาเหนือมาได้ก็ว่าแก้ข้าวแก้ข้าวเถอะ อืม มาดูเค็มมัน เป็นยังไง
แซ่บแล้วเนาะ
เอาจิ้มนี่ดิ
อืม
อืม เฮ้ยเฮ็ดแบบไหน พริกส้มคือ
อืมพริกสดกับตำใช้ตะไคร้ตะไคร้
กินน้ำปลา
เออกระเทียม แล้วสำหรับคนที่ไม่ซื้อปลาทูเค็มกินมันแพงเนาะเขาให้เอาปลาซาบะเฮ็ดเองก็ได้เด้
อืมไข่ อืม
ปลาทูเค็มอ่ะ
มึงกินลาบดิบปะ
บว
เอาไปโคบ่ อืม
เอาเข้าหลายอยู่
อืมหอม อืม ผมชอบกินไส้ปลาเพราะ
ขมอะ
เดี๋ยวผมขี้เอาขี้อย่างเอาหมดเลย
บ่ขมจริง อ๋อ
นี่ครับ อืม
งวดหน้าไปตลาดนัดค่อยซื้อตัวใหญ่ๆมาใหม่
อืม วันผมไปผมอาจจะมาต้ม เนาะ
เราก็บ่ได้ว่าสิลาบทีแรก
แรกผมคิดได้ว่าทีลาบ นี่แหละนะก็เลยว่าโอ้ เห็นได้ชื่อมาละ ลาบไปน่าเนี่ย นี่ครับ พริกแห้งพริกทอดเนาะ
อืม
ก็ได้เป็นเม็ดเม็ดนี้เลยครับเขาก็กุ้ยกับลาบนี่นะ มันจะ มันจะมีมีกระไอ้ตะไคร้
ตะไคร้กระเทียม
กระเทียม
เกล็ดปลาทอด
เกล็ดปลาทอดแล้วเขาก็มีเครื่องเทศของภาคเหนือนะครับ มากุ้ยใช่ไหมครับ
ดังกรุบกรับกรุบกรับ
อืม คือเราครับมันย้ายครับ ลาบปลาครับมันกุ้ยกับใหญ่มันหวานอยู่แล้ว
อืม
กินได้แซ่บแต่นี่มันต้อง
มา
แซ่บดี <coughs> ผมมือผมอ่ะ
บ่บ่ขม
เป็นมันต้อง โอ้ต้มปลานี่ก็จงเปยเนาะเนาะ
อืม ทำเนี่ย
อืมอร่อย เราอยู่เมืองนอกเราเขากินแบบอาหารบ้านเขาอย่างนี้เนาะ
อือฮึ ไม่จำเป็นต้องมีอย่างครบก็ได้
อืม เขามีอย่างดัดแปลงนะครับ
อืม
โอลิมตามรับบ้านเขาเนี่ยใส่ไอ้หอมแดง
อืม
แต่ผมใส่หอมหัวใหญ่มาได้ครับ เนาะ
มันไม่
ได้ไม่มันเละ แอมก็นึ่งข้าวเหนียวโอ้ พอมีแห้ง หาเงินหาทองอีก สู้ต่อไปอีกเหรอ อย่าใช้น้ำปลาเด็ดขาด
ใช้น้ำปลาสีขาว
ขาว
อืม
อืม
พักเออ
พักตอนนั้นไปซื้อกัดแต่ว่า สามพันมัน <laughs> อย่าไปคิดถึงเงินไทยครับถ้าคิดถึงเงินไทยนี่กินอร่อย
ไปถึงคนไทยก็ไม่ได้กิน
อืม ไม่กินเนาะ อืมมันต้อง
เฮ้ย
อืม
เสียบทุกคำ
ทุกคำเลย
น้ำหนักเพิ่มมาละขีด
<laughs> แล้วทางสารกินไปมีบ่ คนมีมีอยู่ บ่
ว่ามีกับมีเราจะกินลาบดิบจะกิน มีคือกัน
เอาละไม่ใช่มะนาวน่ะ
อืมให้มึงหนาว ลาบเหนียว
โอ้ ใครไหลขนาดเลยสาวอีสานนี่
อ่ะ อันนี้คือสองตัวที่ใครไหมเนี่ย
อืม
ใครเคยกินดู
ครับผมซื้อมาแต่ว่าเนาะเอามาขังในกระมังเนาะ
อืม อืม
แล้วมันตัวหนึ่งเพิ่งตายตอนเช้าเลยครับ
อยู่ได้โดนอยู่ได้เนาะ
โอ้ ขนาดมันยอกที่เจนน่ะ
อดเย็น
เดี๋ยวถ้า ช่วงน้ำแข็งไอ้หิมะตก
อืม
น้ำในคืนนั่นอย่างมันจะแข็งเดี๋ยวผมมาทานดูไปดู ผมมาทายคลิปไปดู เนาะ บนน้ำมันจะแข็งไหมเลยครับ
เอาลงไปเหยียบได้เลย
เขาลงไปเหยียบได้เลย เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดู โอ้อร่อยสาวอีสานมันกล้ากิน บอกคั่วกับข้าวหลาย
อืม เท่าไหร่อยู่เดี๋ยวกินมดก็จะได้ ให้กินดิบก่อน น้องไอ้อันนี้
หืม
นี่ไอ้กิน เนี่ย
กินไหม
โบ
ไอ้เป็นบุญ อืม อืม
ไข่ปลาเน้นๆทั้งที่อ่ะ
อืม กลืนลงโอ้เกือบกลืนลงคอปะทัน มันอร่อยผม กลืนลูกกูเลย นี่ครับใส่มันอยู่ผูกตับนี่มีแต่ไอ้คากันนี่
อืมคาแห้ง
อืมคาแห้งเสียดาย นี่แหละเขาเรียกว่าสวรรค์ของคนจนเนาะ เข้าหมดเลยครับจานหนึ่ง
มันจะไปเอาเข้าอีก
มีเติมครับมีเติม
อ้วนให้มันรูปไปสิ สติ
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว <laughs> สาว สาวซานหัวว่าซั่น หัวใส่ผม
เมนูเสียบทุกอย่าง อืมเอาเข้าไปเป็นแบบเข้า
โอ้ บอกเลยนะครับทำตามสูตรผมเลยนะ อร่อยสำหรับคนอยู่เมืองนอกนะครับ แต่ถ้าอยู่บ้านเขาประเทศไทยนี่ จะครบสูตรกว่านี้ เนาะ
มันเขาจะคั่วพริกเองให้มันจะหอมนะ
อืม ปลาทูเค็มแซ่บป่ะ
ฮะ
ปลาทูเค็ม
แซ่บ
ปลาทูเค็มกับสาวอีสาน
อืม
ต่างก็ปลาซาบิเอะ
สาบะ
เออซาบะ <laughs> โอ้สามครั้งเลยไหมครับ อันนี้จิ้มจิ้มดิ
มันก็เหมือน Seafoods แต่เขาเพิ่มตะไคร้ไป
อ๋อนี่
อืม น้ำจิ้มสมุนไพรนะ
น้ำจิ้มสมุนไพร มันเค็มเข้ากันดิ
บ่เค็มดิ
อืมอืม
แซ่บบ่
อืม
รสชาติ
ยกในโป๊ะ อืมอร่อย หลวงพ่อเรากินลาบปลาดิบเอาไปคั่วเนาะ นะครับ บ่าวเหนือกับสาวอีสานภากินประเดียวครับ ก็ จะทำคลิปแบบติดต่อเนี่ยถ้าคลิปยาวมันจะมันจะยาวไปนะครับ ก็กลัวเพื่อนจะเบื่อก่อน เลยทำคลิปเป็นตอนๆคลิปก่อนหน้านี้ก็ทำอาหารครับ มันกันมานั่งกิน จะได้ช่วยกดติดตาม บ่าวเหนือกับสาวอีสาน พากินพาเที่ยวนะครับ ก็จะทำกับข้าวเมนูดีๆแบบนี้ก็ วิธีการทำตามสูตรของบ่าวเหนือก็ติดช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ